Hello สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับ Kru Jang จะพาไปเล่นเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ คำถามมีทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ มีตัวเลือก A B C เสียงที่ได้ยินคือภาพในข้อใด พร้อมแล้วไหมคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go ข้อที่ หนึ่ง present present เฉลยข้อ C นะคะ present ของขวัญ ถ้าตอบถูกนะคะนับไปหนึ่งคะแนน ข้อที่ สอง Christmas tree Christmas tree เฉลยข้อ A ค่ะ Christmas tree ต้นคริสต์มาส ต่อไปข้อที่ สาม นะคะ Christmas card Christmas card เฉลยข้อ B ค่ะ Christmas card บัตรอวยพรวันคริสต์มาส ข้อที่ สี่ sleigh sleigh เฉลยข้อ B ค่ะ sleigh ลากเลื่อน ข้อที่ ห้า candle candle เฉลยข้อ A candle เทียนไข ข้อที่ หก ค่ะ snowman snowman เฉลยข้อ C snowman ตุ๊กตาหิมะ ข้อที่ เจ็ด bell bell เฉลยข้อ A bell ระฆัง ข้อที่ แปด ค่ะ Santa Claus Santa Claus เฉลยข้อ C Santa Claus Santa Claus ต่อไปค่ะ ข้อที่ เก้า Reindeer Reindeer เฉลยข้อ B Reindeer กวางเรนเดียร์ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ สิบ Stocking Stocking เฉลยข้อ C ค่ะ Stocking ถุงเท้าใส่ของขวัญ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ไปกี่คะแนน คิดว่าทุกคนคงจะผ่านเกณฑ์กันนะคะ